เด่นแสนชัยพบกับอาซันนะครับ ราวไฟ ยกที่ห้ายกสุดท้าย ยกที่ห้าครับพยายามที่จะเร่งขึ้นมาครับ ทางด้านหยกเพชรนี่ แยกครับแยก เกี่ยวเพชรนี่ก็พอใจในผลงานแล้วครับ ส่วนหยกเพชรก็พยายามที่จะเดินเข้าหา ยกนี้ยกที่ห้ายกสุดท้าย ดูครับเสียงหมัดนะครับเสียงหมัดเสียงศอก แย่ครับแย่ ลูกนี้ไปโดนกรรมการดอกนึง พอใจในผลงานแล้วครับไม่อยากให้เข้าใกล้ครับ ทางด้านเกียวเพชร หัวใจถือว่าใช้ได้ หมดยกสุดท้าย ขอโทษกันนะครับเกมจบแล้วก็คือจบนะครับแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับ วันนี้ ไม่ใช่วันของเรา โอกาสวันหน้ายังมีครับ รวบรวมคะแนนหันไปทางด้านมุมน้ำเงินเกียวเพชรสอขหนึ่งนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราช Blue Corner เกียวเพชรสอขหนึ่ง from นครศรีธรรมราช ครับสำหรับคู่ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเด่นแสนชัยสอขหนึ่งพบกับอาซานชอเด็ดเพชรนะครับ
Sweat drip down with the rock and right. You don't talk much, but your body they hands up, let's come now. And I think don't forget it. Put your eyes anywhere now. You need that we take you far.